สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด นะครับ สำหรับเมื่อเช้าก็ต้องขออภัยที่ไม่ให้อัดเบิ้ลไปเนาะพูดถึงเนาะ จะได้เหมือนกันครับ อ่าลุ้นกันต่อบ่ายครับ บ่ายผมทำตัวเปิดที่ลบครับ หกหกสี่หนึ่งสอง ครับ หกหกสี่หนึ่งสอง นะครับ หกหกสี่หนึ่งสอง เลขหายจากกลุ่มตัวเปิด สามห้าแปดเก้า ครับ สามห้าแปดเก้า นะครับ เลขหายบ่ายสัปดาห์ที่แล้วยังไม่มา ศูนย์ กับ เก้า เก้า กับ ศูนย์ นะครับ เปิดบ่ายลักษณะเดียวกับตัวเปิดเช้านะครับ คือท้ายสองท้ายสี่นะครับ ซึ่งอาจจะปิดตามเมื่อเช้า อาจจะปิดตามตัวปิดเช้าก็ได้คือท้ายศูนย์ท้ายหกนะครับ เปิดบ่าย หกสี่หนึ่งสอง ขาดศูนย์กับแปด แปด กับศูนย์นะครับ แต่ส่วนตัวผม ตอนนี้ที่ผมเล็งไว้อยู่คือ ผมจะเอาเลขเหลือครับ แต่เลขเหลือมันจะมา ไม่ตรงกับหลัก แต่ผมชอบแปด ถามว่าทำไมถึงชอบแปด เพราะว่าดาวโจนส์นั้นมีแปดไง ตอนนี้พยายามหาความสัมพันธ์กันอยู่ ตอนนี้ อ่า เอาง่ายๆ สามวันที่ผ่านมาบ่ายสัปดาห์ที่แล้ว เขาปิดตามตัวเปิดบ่ายคือท้าย ตัวหลักหน่วยบนล่างครับ หลักหน่วยบนหน่วยล่าง ปิดมาหมดเลย วันนี้อาจจะปิดตามนะครับ อาจจะปิดตามคือท้ายสี่ท้ายสอง อันนี้ผมมองให้แคบลงคือผมชอบแปดกับตัว เปิดบ่ายคือท้ายสี่ท้ายสองนะครับ นะครับ ผมชอบอยู่สองความน่าจะเป็นนี้ แต่ใจเอียงไปทางแปดแล้ว ถ้าแปดจะมาบนล่างเป็นไปได้สูงมาก เพราะแปดจะตรงกับหลักหน่วยบนล่างนะครับ ผมก็เลยเอาแปดกับสี่รวมล่างกันนะครับ แปด สี่ สอง รวมล่างกัน จะได้ประมาณสามคู่ที่ผมจับนะครับ ยังไงถ้าถูกใจตามครับนะครับแต่ถ้ามายังท้ายหกท้ายศูนย์เหมือนตัวปิดเช้าต้องขออภัยแล้วกัน บ่ายนี้เด่นสุดแปดครับ ขาลุดขาวิ่งจัดแปดครับ สองแปด สี่แปด เนาะ สามแปด สามแปด เขียนให้มันเยอะอย่างนั้นเนี่ย <laughs> เจ็ดแปด เก้าแปด ครับ อันนี้ห้าหางนะครับ สามแปดแปดสาม มันตัว อ่า คือ เนาะ แล้วก็ที่เล็งไว้ ก็คือ เดี๋ยวขอดูแป๊บนะครับ สี่สอง อ่า สี่สอง เนาะ สี่สอง อันนี้เป็นหกหางครับ แต่มีแถมให้หนึ่งหาง แต่ผม ผมจะไม่พิมพ์และพูดแล้วกันนะครับ ร้อยมาสองครับ ร้อยมาสอง อีกหางที่แถมคือ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ครับ ใครได้ ใครอยากได้คู่ลองไปจับเอาเองแล้วกันนะ ก็บ่ายนี้มีตัวกันหนึ่งตัวคือ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ครับ สามตัวก็จะเป็น สองเจ็ดศูนย์ สองสองแปด สองแปดแปด สองสี่แปด สองสามแปด สองเจ็ดแปด สองเก้าแปด สองสี่สอง สองสี่สี่ ครับสำหรับนิเคอิบ่ายได้ประมาณนี้ครับสำหรับหุ้นเช้าก็ยังพอกลุ่มกิ่มนี้อาจจะไม่มาตัวเจาะอาจจะไม่มาเด่นแต่จีนเจาะห่างเสียงเจาะครับยังพอยังพอกลุ่มกลิ่มเนาะก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ ก็สำหรับนิเคอิเจอกันทีพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ